สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผม พอดีได้เข้าสวนเข้ามาแต่งกิ่งสักหน่อยนึงนะครับก็เลยอยากจะ เก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ที่สวนก็เริ่มแต่งกิ่งออกแล้วนะครับแต่งแขนงแล้วก็เริ่มสอยกิ่งที่ไม่ต้องการออกคือกิ่งเล็กๆเนาะ เริ่มตัดออกแล้วนะครับ เพื่อที่จะ กระตุ้นให้เขาแตกยอด กระตุ้นให้เขาแตกยอดเพื่อที่จะทำชุดใบ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับหน้าฝนนี่เป็นอะไรที่เหมาะมากนะครับมีน้ำมีแดดนะครับเหมาะมากเลยแก่การเจริญเติบโตตอนนี้ที่สวนเจอเพลี้ยจักจั่นลงอย่างหนักเลยนะครับ ก็ฉีดยาไปแล้วถามว่าตอนนี้เริ่มอยู่ไหมก็ เริ่ม ดีขึ้นนะครับดีขึ้น นี่แหละคืออาการเพลี้ยจักจั่นนะครับ ยอดอ่อนๆก็จะเริ่มเสียหายแบบนี้นะครับเหลืองๆบิดๆเบี้ยวๆนะครับ นี่คือต้นเล็กนะครับ นี่ดูใบเขา นี่คือโดนเพลี้ยจักจั่นดูดกินน้ำเลี้ยงไปนะครับใบก็จะไม่สดใสเหี่ยวๆนะครับ เหี่ยวๆ ใบไหนที่หนักๆก็นี่เลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่เจอตัวด้วยนะครับเห็นไหมตัวใสๆนะครับนี่วิ่งอยู่เนี่ย นี่แหละครับคือตัวเพลี้ยจักจั่น นี่ครับ ถ้าเกิดระบาดหนักๆถ้าเกิดเราเอาไม่อยู่นะครับ ยอดข้างบนเนี่ยถึงกับเป็นก้านธูปเลยนะครับใบอ่อนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ย เขาชอบมากใบอ่อนนะครับชอบมากเลยเพลี้ยจักจั่นตัวนี้ เอาไม่อยู่นี่เป็นก้านธูปเลยเนี่ยโอ้โหเพียบเลยครับนี่ขนาดฉีดยาไปแล้ว ก็ถือว่าบางลงเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็คือโอ้เต็มต้นเลยนะครับ มีทุกใบ มีทุกใบนะครับ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว ไล่แต่งกิ่งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าต้องแต่งให้มันเสร็จก่อนเข้าฝน คุยเรื่องการแต่งกิ่งแล้วต่อนะครับ ก็ถามว่าข้อดีในการแต่งกิ่งมีอะไรบ้างเยอะเลยนะครับ ข้อดีในการแต่งกิ่งเยอะเลยหนึ่งครับ ป้องกันโรคและแมลงด้วยนะครับถ้าเกิด กิ่งมันเยอะทับซ้อนเกินไป แสงมันไม่ถึงนะครับเป็นแหล่งที่อยู่ของ พวกเพลี้ยแล้วก็แมลงนะครับ ต้นนี้ยังไม่เสร็จนะ ต้นนี้ต้นเล็กแต่ผมจะพาแต่งต้นนี้เลย นะครับ ก็มีอีกเยอะอยู่นะครับฝั่งนู้นก็ยังไม่เสร็จนะฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับตัวนี้แต่งเสร็จแล้วใบในช่วงนี้ก็จะไม่สวยนะครับไม่สวยหรอกเพราะว่ามันเป็นใบชุดเก่านะครับใบชุดเก่าตั้งแต่ปีก่อนแล้ว เดี๋ยว เรามาทำใบใหม่ปีนี้นะครับใบใหม่ปีนี้ได้ยอดใหม่ได้อะไรใหม่ก็ดูแลกันใหม่นะครับใครที่ติดตามผมมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะแขนงพวกนี้ก็สอยออกได้เลยนะครับเพราะว่าเหลือไว้เนี่ยเพลี้ยมันเข้ามากินเปล่าๆนะครับถ้าเกิดเราฉีดบางทีเราฉีดไม่ถึงข้างในไม่ฉีดยาเนี่ยไม่ถึงแขนงด้านในนะครับต้นไหนที่มันทึบๆเนี่ยเราฉีดยาไม่ถึงนะครับฉีดยาไม่ถึงก็เป็นแหล่งที่อยู่ของเพลี้ยอีกนะครับ ก็แต่งออกไปเลยนะครับพวกกิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ เหลาออกไปเลยนะครับเพราะว่าใบพวกนี้มัน คือมันหมดอายุแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมันก็อาจจะสลัดกิ่งทิ้งของมันเองนะครับเราก็ช่วยเขาไปเลยนะครับนี่แต่งออกไปเลย เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่ อย่างนี้นะครับ กิ่งด้านล่างพวกนี้ก็เอาออกให้หมดเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็เปลืองนะครับเปลืองอาหารเปล่าๆเพราะว่าตอนนี้เราต้องการที่จะกระตุ้นให้เขาแตกยอดนะครับเราต้องเอาอาหารทุกอย่างที่ระบบรากเขาหาขึ้นมาได้เนี่ยเอาไปให้ยอดก่อนเลยนะครับไปให้ยอดก่อนเลยแขนงพวกนี้ไม่จำเป็นแล้วตอนนี้นะครับ ยังไม่จำเป็นตอนนี้ เอาหากรรไกรดีๆมาตัดนะครับไม่ควรที่จะใช้มือ หักออกเลยนะครับไม่ควรที่ใช้มือหักออกเลยถ้าเกิดเราใช้มือหักออกเนี่ยบางทีแผลมันไม่สนิทนะครับมันไม่สวยแผลไม่เรียบนะ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะ เนี่ยพวกเนี้ยแต่งออกหมดเลยนะครับทับซ้อนกัน ยุงก็เยอะนะครับหน้าฝน นี่ครับ บางท่านก็ สงสัยเนาะถ้าเกิดเราเหลือมันไว้แล้วเอาไป เอาไว้ให้เขาเนี่ย ง่ายๆก็คือรับอาหารช่วยใบหลักได้ไหมอย่างเช่นเอาไว้ฉีดทางใบช่วย นะครับเราฉีดทางใบใส่แขนงพวกนี้และแขนงพวกนี้มันปรุงอาหารแล้วเอาอาหารไปเลี้ยงต้นส่งไปเลี้ยงต้น ด้วยได้ไหมก็ถามว่าได้ไหม ก็ ถามว่าได้ไหมก็ได้ครับได้เหมือนกันแต่ว่าคือเราต้องมองภาพไม่ออกด้วยว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝน นะครับอยู่ในช่วงหน้าฝนซึ่งแมลงและโรคและความชื้นมันเยอะเราทำยังไงก็ได้ให้ต้นมันโล่งที่สุดนะครับในช่วงหน้าฝน นะครับ นี่คือรอยเพี้ยนะครับนี่เพี้ยจักจั่น รอยที่เขากินไป เนี่ยด้านบนอย่างไหนกิ่งที่มันห้อยๆลงเงี้ยก็ออกเลยก็ได้นะครับที่มันห้อยๆลงมา นี่ตัดออกเลยก็ได้นะครับ นี่ กิ่งนี้จะติดลูกปีหน้านะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับนี่ แต่งให้โล่งเลย ที่จริงต้องแต่งโล่งกว่านี้เพราะว่าผม เอาบันไดมาอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดผมปีนบันไดแล้วผมจะถ่ายไม่ได้เนาะ ก็เลยจะแต่งด้านล่างให้ดูส่วนด้านบนก็เหมือนกันนะครับ แต่งออกเหมือนกันกิ่งไหนที่มันเนี่ย ห้อยๆลงอย่างเงี้ยนะครับเอาออกหมดเลยนะครับเหลาออกมาเลย เหลาออกมานะครับเหลากิ่งออกมาเลย เอาบันไดขึ้นมาแต่งดีๆนะครับเหลาออกมาให้มันสะอาดเลยคือมองขึ้นไปข้างบนเนี่ยให้มันเห็นแต่กิ่งไม่ต้องเห็นใบเลยนะครับนี่ ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เอาให้โล่งให้สะอาดเลยนะครับ ห้อยๆลงเงี้ยก็เอาออกเลยก็ได้นะครับนี่ อย่างเงี้ยนะครับ กล้องก็จะ เวียนหัวหน่อยนะครับ นะครับ แต่งเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือเสร็จด้านล่างนะด้านบนยังไม่เสร็จนะครับเห็นไหมด้านบนยังทึบอยู่ด้านบนก็ต้องเอาออกอีกนะครับเอาบันไดขึ้นมาปีนดีๆนะครับปีนดีๆไล่ออกเรามองยืนไปยืนอยู่ตรงโคนแล้วมองขึ้นข้างบนนะครับให้มันทะลุขึ้นไปเห็นยอดเลยนะครับ อย่างเงี้ยยังทึบอยู่นะครับ เห็นไหม เนี่ยเรามองยังทึบอยู่ไอ้ใบชั้นในที่มันไม่โดนแสงเนี่ย นะครับมันจะสิ้นเปลืองเปล่าๆเนี่ยอย่างเช่นกิ่งเนี่ยเห็นไหมมันตกมาเราตัดออกเลย เนี่ยครับ นี่ เหลาออกแล้วต้องหายาอะไรมาทาไหมไม่ต้องครับไม่ต้องเลย ปล่อยเลยนะครับ ไม่จำเป็น ยาที่ว่ายากำจัดเชื้อราใช่ไหมผมไม่เคยทานะครับไม่เคยทาเลยสำหรับการแต่งกิ่งเนาะ เห็นไหม ไม่สวยเลยนะครับ แขนงพวกนี้โดนเพลี้ยเล่นงานหมดเลยถ้าเกิดเราเหลือไว้แล้วก็แต่งไปเลยเนี่ยจะเป็นตาดอกในปีถัดไป พวกนี้แหละ เล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็เอาออกได้เลยนะครับนี่อย่างเช่นกิ่งนี้ นะครับ เราออกได้เลยนะครับใบที่มันพวกมันไม่โดนแสงเนี่ย พวกนี้นะครับ ใบมันจะสวยก็ช่างนะครับ เราต้องการที่จะกระตุ้น ให้เขาแตกยอด เราก็ต้องทำลายใบเขาก่อนนะครับทำลายใบตัดใบออกครับพูดง่ายๆนะครับตัดใบออกแล้วเขาจะสร้างใบใหม่ เหลาขึ้นไปเลยนะครับสุดแขนเลย นี่ เห็นไหมแต่งออกแล้วก็จะสวยๆดูโล่งๆนะครับ ยังไม่เสร็จเนาะเอาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาอีกสักต้นหนึ่งนะครับ มีคนถ่ายวิดีโอให้นี่จะดีเลย ผมทำ YouTube นี่ทำคนเดียวนะครับ เรื่องของการแต่งกิ่งเนี่ยมันก็มีหลายเทคนิคนะครับหลายสวน แล้วแต่ความชอบของเราว่าเราจะแต่งยังไงบางสวนเนี่ยก็แต่งแบบโล่งเลยนะครับเหลาเป็นหางม้าเลยนะครับ คือเหลือไว้แต่ใบข้างนอกทรงพุ่มอย่างเดียวนะครับ บางสวนก็ แต่งแบบผมนี้นะครับซอฟๆเบาๆนะครับไม่ได้แต่งเยอะ เนี่ยอย่างเช่นกิ่งเนี้ยทับซ้อนกันกิ่งนี้ก็ตัดออกได้เลยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ดูตรง ลายยอดตรงนี้นะครับ เหลาออก ใบเก่าๆนะครับ เดี๋ยวผมขอวนไปฝั่งนู้นก่อน นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยออกได้เลยนะครับ ให้มันทะลุออกไปเลย นี่ นะครับ สำหรับกิ่งก็จะประมาณนี้นะครับ นี่กิ่งด้านล่างก็เหมือนกัน นะครับรกนะครับ ออกให้หมดเลย ไม่ต้องเหลือไว้แล้วนะครับจะแก่ไม่แก่ก็ช่างแล้ว จังหวะนี้นะครับเราต้องการที่จะดึงยอด นี่ครับกิ่งที่มันเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับนี่เก่าๆยอดไม่เดินนะครับนี่ยอดไม่แทงออกมาแล้วก็เหลาออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เดี๋ยวฤดูการทำใบนะครับเรามาดูกันหลังจากที่ตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆแหละ ส่วนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสวนที่ผม ประจำอยู่แล้วสวนนี้เป็นสวนเปิดนะครับสวนเปิดให้เข้ามาศึกษา ใครที่สนใจนะครับอ่ะอย่างกิ่งนี้นะครับ หลายๆท่านตัดสินใจว่ายังไงครับคิดว่าอยากเอาไว้ไหม นี่กิ่งเนี้ย นะครับ สำหรับความคิดผมนะกิ่งเนี้ยผมจะตัดออก นี่ครับ กิ่งนี้ไว้กิ่งนี้ไว้ นี่ตัดออกนะครับนี่ตัดออก นี่ เห็นไหมดูสวยกว่าเมื่อกี้เลย นี่ครับ อย่างเช่นนี่ก็เหมือนกันกิ่งนี้เอาไว้เนาะเราก็ เราออกสักหน่อยนึงใบไหนที่ไม่โดนแสง นะครับ กิ่งนี้ก็ตัดออกเพราะว่ามันซ้อนกันกิ่งนี้ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นกิ่งเล็กด้วยนะครับนี่ตัดออกดอกนี่ก็เอาออก นี่ เรียบร้อยนะครับ สวยเลยเห็นไหมครับ อันนี้จริงกิ่งนี้ออกก็ได้นะเพราะว่ามีกิ่งนี้นะครับนี่ ไป ก็จะได้กิ่งนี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 ้ไว้นะครับ นี่ก็เหมือนกันออกไปเลย นี่ก็ทับซ้อนกันนะครับแล้วก็ยอดไม่โผล่ด้วยกิ่งนี้นะครับ แต่งกิ่งนี้ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อย อันที่จริงเนี่ย ถ้าเกิดเราแต่งแบบรีบๆเนี่ยบางทีเราก็อาจจะตัดพลาดได้นะครับบางกิ่งเราไม่ควรตัดแต่เราก็ไปตัดเขานะครับ เนี่ย เยอะเกินไปนะครับนี่3กิ่งเลยนะติดกันนะครับเอาเหลือไว้สักกิ่งหนึ่งกิ่งนี้ก็ออกก็ได้นะเพราะว่ามีกิ่งบนอยู่นี่ซ้อนกันอยู่เนี่ย นะครับออกได้เลย กิ่งนี้ก็ เพราะว่าในหนึ่งกิ่งเนี่ยยังไงเราก็ไว้ลูกได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับเราก็เผื่อเฉลี่ยกิ่งอื่นด้วย นะครับก็จะโล่งเลยเห็นไหมครับกิ่งเนี้ยอันที่จริงกิ่งเนี้ยเอาไว้2ลูกกิ่งนี้2ลูกกิ่งนี้1ลูกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังเหลือท้องกิ่งตัวนี้อีกก็ยังสามารถไว้ลูกได้นะครับ ขอข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะครับโอ้โหยาวเลย14นาทีแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วแหละต้นนี้ ไล่สอยแขนงออก ตัดแขนงออกไปเนี่ยเพลี้ยก็จะ น้อยลงนะครับเพลี้ยก็จะน้อยลง นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ผมแต่งให้ดูนะถ้าเกิดแต่งให้ดูหมดต้นเนี่ยมันก็คงจะยาวเกินไปนะครับนี่ให้ดู แต่งให้ดูครึ่งต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการแต่งกิ่งที่สวนผมแต่งอยู่เนาะแต่งตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลย ตอนนี้ผมปล่อยวีโอไปนี่แหละครับก่อนฝนจะลงนี่แหละ นะครับ แต่งเสร็จแล้ว ก็หว่านปุ๋ยเลยนะครับหว่านปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรเสมอเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาแตกยอดนะครับหรือตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำหลังต่ำนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเดี๋ยว มีโอกาสยังไงผมจะตั้งกล้องถ่ายวิดีโอให้ดูดีๆกว่านี้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ